ผู้หญิงเมื่อมีอายุที่เพิ่มมากขึ้นครับผมฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนั่นแหละจะลดปริมาณลงเมื่อตัวของฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงครับความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อความสามารถในการเผาผลาญของร่างกายของเขาจะลดต่ำลงเช่นกันครับผมโดยมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Obesity ครับผมจะทำเมื่อปี สองพันแปด ครับจะทำโดยดอกเตอร์โลวีแล้วก็คณะของเขาครับในงานวิจัยครับค้นพบว่าผู้หญิงจะมีปริมาณของไขมันในช่องท้องที่เพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง pre-menopause ก็คือช่วงวัยก่อนหมดประจำเดือนซึ่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายด้วยแล้วครับภาวะของการที่หมดประจำเดือนครับจะมาเร็วกว่าปกติแต่ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการควบคุมอาหารครับตัวของการหมดประจำเดือนเนี่ยนะครับผมมีนักเรียนหลายคนมากๆที่อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับแต่ยังมีเมนอยู่อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมดังนั้นครับถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายหรือคุณเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องของสุขภาพใดๆเลยครับคุณจะเจอปัญหานี้ครับคือคุณจะมีการสะสมไขมันส่วนเกินที่เยอะขึ้นความเปล่งปลั่งความสดใสของคุณมันจะค่อยๆลดลงในทุกๆปีหลังอายุ สี่สิบ ไปแล้วครับและคุณจะมีตัวของไขมันในช่องท้องที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งไขมันในช่องท้องที่เพิ่มมากขึ้นนั้นส่งผลต่อการอักเสบภายในร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยครับหลายคนครับผมมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงก็คือช่วงนี้แหละนะครับเพราะว่าร่างกายครับมีการอักเสบที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ตัวที่อักเสบได้ง่ายที่สุดนะครับในร่างกายของเราคือตัวของหลอดเลือดนะครับซึ่งมันจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรามีความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะครับนำพาปัญหาหลายๆอย่างมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานหรือว่าโรคหัวใจในอนาคตครับเป็นอะไรที่ผู้หญิงหลายคนปวดตับนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับผม